สวัสดีค่ะ มาพบกับจ๋าอีกแล้วค่ะ บ่ได้พ้อกันหลายมื้อจ้ะพี่น้อง แล่นเก็บเห็ดไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> บ่ได้เห็ดจักเทื่อจ้ะ มามื้อนี้ก็มาเลาะเห็ดปวกจ้า เพิ่นว่าเพิ่นได้หาบเข้าบ้านจ้ะมื้อนี้ จ๋าก็มาพ้อแล้วล่ะจ้ะ เห็ดปวกใหญ่ มาเบิ่งพี่น้อง อุ้ย อย่างงามเลยเด้อจ้ะ มา
ไปเลาะมาสามโคกสามเห็ดแล้ว มาพ้อเห็ดปวกครับ
นี่จ้ะ จุ่มเห็ดปวกใหญ่เด้นี่
เห็ดปวกใหญ่
เดี๋ยวเอาจุ่มนี่ก่อน เห็นไหม เดี๋ยวจะสิก้นเอาเด้อ เอานี่ก้นเอา
ขามันยาวอีหลีเด้อครับ
ทางบุเลย พุ้นน่ะ
โอ้
ว้าว มาดีก่อน มาเบิ่งทางนี้ มาเบิ่งทางนี้ เอานี่ก้นเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ไม้
ก้นปันก้นหน่อไม้แท้ล่ะ
พุ้นน่ะ
ปื๊ด
เอามันข้างเอาพริก เปล่าเด้อ
พุ้นน่ะ
โอ้ พี่จ้ะพี่น้อง ป๊าด
ป๊าด เห็ดปวก
เห็ดปวกหยังมาใหญ่คักแท้พุ้นน่ะ
เห็ดปวกยักษ์
มีอีกค่ะ อันนี้เหลือแต่ขา เอ้ย เบิ่งดู ขาแม่ อู้ ใหญ่กว่าโป้มืออีก
สำคัญละงก
อันนี้ดึงได้เลย พวาน ป๊าด
เห็น
โอ้ ถอดเอาเลยจ้ะ ฝนตกใหม่ๆ ดินหลวม ป๊าด อู้ จะสะออนแฮงจ้ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อ เปิดคลิปใหม่มามื้อนี้ ฟุกขนาด นี่ค่ะ เห็นบ่
พุ้นน่ะ
อันนี้มันดึงเถอะมัน
โอ้ ดังปึ๊ด
เสียงดึงมา พวน โอ้โห ว้าว เป็นจุ่ม ปื๊ด เหลือแต่ขาก็เอา เดี๋ยวปะ นี่ อื้อ ดอกหน่อยนะ เบาค่ะ แม่ง เกิดจุ่มกันอะไรมันเลยนั่นติดอกหน่อยติทั้งนี้ สวยๆ ทั้งนั้นเลย ดึงขึ้นมาเลย โอ้ ต้องใส่ไม้จิ้ม ว้าว ดอกใหญ่มาก โอ้โห พุ้นน่ะ ปื๊ย ต้องเห็ดปวกตาบบ่ ปื๊ย พี่น้อง <laughs> จะบ่เคยเห็น จ้าละสะออน เอา เตรียมตีนเตรียมมือแล้วบัดนี้ ฟ้าวเด้อ
ครับ
โอ้โห
เกิดเป็นหมู่เลย
สะออนจ้าพี่น้องเอ้ย หมู่เดียวกันเด้เนี่ยจ้ะ โอ้ย มายามใดบ่ผิดหวังเลยดอนนี่ นี่ค่ะ โอ้โห จูมเห็ดไหม อันนี้บ่ได้ ต้องจิ้ม ทางไหนล่ะ ถือข้างไหม ได้แล้ว สองสามจุ่ม จุ่มเท่ากำปั้น มาเบิ่งผลงานกัน หมู่เดียวจ้ะพี่น้อง
หมู่เดียว เครื่องกระตา
<laughs> เห็ดหมู่เดียวได้เนี่ยจ้ะ บ่ได้เหลาขาเลย <coughs> มีแต่ดอกใหญ่ๆ ทางล่างพุ้นน่ะ
พอแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดละโงก
มาจ้ะพี่น้อง จ้าสิมาเหลาขาให้เบิ่ง จะย่างหา จะย่างหาอ้อมเบิดแล้วจ้ะ มันบ่มี ได้ส่ำนี้แหละจ้ะ ได้หมู่เดียว ขาบ่ใหญ่เลยเด้พี่น้อง จ้า นี่สะออน นี่จ้ะ เบิ่ง ดอกนี้ก่อน เห็ดปวกหยังมาใหญ่คักแท้ รอบก่อนนี่ว่าได้ใหญ่แล้วเด้ รอบนี้ใหญ่กว่ารอบก่อนอีกจ้ะ อย่างงามเลย ตัดออก อันนี้เอาไว้ก่อน ใส่จุ่มมัน โอ้ สะออน คันมันเป็นจุ่มเบิดนี่เนาะ ก็บ่เห็นคือเก่าแล้วว่าจุ่ม บ่คืออันดอกบานมัน <laughs> ฮอยแมงกิน มายามใดก็ได้เด้อจ้ะหม่องนี้ ว่าแต่ว่าอั่นเพิ่นว่าเห็ดปวกเกิด จ๋าสิมาเบิ่งหม่องนี้ตลอดเลย ค่ะ เบิ่งดู อู้ย ขาเพิ่นแหม อ่อนซ้อน ตัดออก เราแบบบ่เปลืองขาเลย พุ้นน่ะ ป๊าด บ่าวต้ากำลังหาอยู่เด้อจ้ะ อันนี้หมู่เดียวเด้อนี่ หมู่เดียวแกงอิ่มเลยล่ะ หาเบิ่งดู มันจุ่มมันดู ป๊าด สะออนเนาะ จะแม่นพ้อหลายๆ เนาะ ทีมงานมานำกันแยกกันทั่วทีปทั่วแดนแล้วเด้อมื้อนี้ ไปบ่ได้เห็ดจ้ะ ขึ้นโคก ขึ้นไปโคกแซบหมีพุ้นน่ะ ไปบ่ฮู้ดอนฮู้หม่อง ลงมาเพิ่นบัดว่าเห็ดปวกเกิด ก่อนจะสิลงมาเบิ่งเห็ดปวก จะกะเตลิดไปฮอดหลังสันพุ้นแล้ว บ่าวตาเพิ่นว่าไปเบิ่งหม่องเก่าเฮาแหน่ ซั่นว่า ปีนี้มาเอาหม่องนี้ได้สามเทื่อแล้วจ้ะ เมื่อก่อนเนี่ยหมู่ใหญ่กว่านี้ เสียงลม เมื่อก่อนมีแต่ดอกส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าหมู่ใหญ่กว่านี้ได้เต็มกะต่าเลย อันนี้หมู่บ่ใหญ่ แต่ว่าดอกใหญ่กว่า พ้อบ่น้อ บ่าวตาออกมาแล้ว สวยๆ ทั้งนั้นเลย โอ้ย เบิ่งขามันแต่ละอันนี่ เกิดหมู่เดียวเนาะตาเนาะ น่าสิแบบว่า พ้อจักสองหมู่สองหยัง
มันอาจจะเกิดหม่องเฮา
เฮาบ่รู้จัก
บ่ หม่องเฮาเคยไปเอาพุ้นน่ะ เฮาไปเบิ่งบ่
ไปเลยไปพุ้นอีกอะ
ก็บ่ไกลนะ แวะนั่น
ไป เดี๋ยว เราขาให้พี่น้องมันก่อนนี่ ขาเห็ดหรือขาหยัง เอา ได้ฮอดเห็ดละโงกมาบัดนี้ เห็ดละโงกกำพร้ามีดอกเดียวเขาแล้ว ที่เพิ่นมาวานนี้เพิ่นก็มาเด้ แต่ว่ามันอาจสิเป็นจูมอยู่แล้วเขาเจ้าบ่เห็นนะ มันสิเป็นของเฮาจั่งซี้นะ ว่าแต่เอาเห็ดปวกเกิดมาก็ได้กินโลดเด้มึง โคกหม้อปลาแดก มันเหลียวเห็นบ่ ชัดบ่อยู่ในกล้อง
ชัด
ย้านพี่น้องบ่เห็นน่ะ ย้านพี่น้องตาลาย แฮ่งโดนๆ ได้เฮ็ดคลิปอยู่ บ่ได้เฮ็ดซุมื้อคือแต่ตอนนั้น ตากล้องก็บ่ว่าง จ๋าก็ถืออุปกรณ์ผู้เดียวบ่ไหว มาลุงพลัง พะรุงพะรัง
พาดขามา
สุดยอดเลยล่ะ
ปันขาเห็ดละโงก
เห็ดละโงกก็น้อยกว่าด้วยเหรอ ป่นทีละดอก บ่หาแต่ป่นหลาย เห็ดดอกเดียว จะอ่อนแฮง ถึกจ่มแล้วจ้าบัดนี้ ได้เห็ดเนาะ เพิ่นหนีกลับบ้านนะ งามๆ เลย เห็ดมันบ่บาน บ่บานหลาย ให้มันพ้ออีกหมู่หนึ่งเนี่ยนะ กะต่าหน่วยใหญ่ๆ จ้าเนี่ยเต็ม โอ้ย นี่เห็ดละโงกกำพร้าเด้อนี่ ดอกหนักๆ มาเบิ่งไฮไลท์บัดทีนี้ ดอกหนุ่มๆ อุ้ย ขาปานนางสาวไทย ทั้งขาวทั้งยาว ถ้ามันจะเอามีดจิ้มน่ะบ่ได้ปานนี้เด้อนี่ จะเอาอันไม้กวนเอาซื่อ เอ้ย <laughs> คักแน่แท้ เบิ่งอันนี้ดู อุ๊ย ตายตาย ดอกนี่แหละที่จ๋าเหลียวเห็นมันอยู่ใต้ใบไม้ แต่ว่าดอกบานจ๋าเหลียวบ่เห็น จะเห็นดอกนี้เล็กกว่าหมู่นี่ ใต้อุ้มไม้ ข้างใน <laughs> เต็มฝ่ามือ เบิ่งอันนี้ปิ๊กๆ อยู่ เก็บมันเหยียบ ถ้าแม่นส่ำนี้เบิดเนาะ อีคักแน่เนาะ ป๊าด อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปานลูกกระสุนว่ะ นี่จ้า มาเบิ่งในกะต่า สวยๆ งามๆ เลยบัดนี้ เห็นบ่ สวยบ่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ละจ้า ผลงานของจ๋า เก็บเห็ดหมู่เดียวจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกยักษ์ <laughs> โอ้ เว้าผิด เห็ดปวกยักษ์ <laughs> ตื่นเต้น เว้าผิดเว้าถูกแล้วพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้ สำหรับคลิปนี้จ๋าก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า ผลงานสวยๆ ของจ๋าคลิปนี้เนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ค่ะ จ๋ากับบ่าวต้าก็สิกลับบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ